โดยกับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคนว่าสิเป็นภายในและก็ทางต่างประเทศเนาะก็ขอกลับสบายดีกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลัดดาสาวเซโนอีเด้มันพี่น้องเนาะ โดยมาพบพ่อกับสาวลัดดาในมื้อนี้กับพี่น้องเลยเนาะ หลายผู้หลายคนน่ะสิหุ่นคุ้นเคยเนาะ <laughs> ว่า อยู่ในไฮนาแบบนี้สิเฮ็ดหยังพ่อแม่พี่น้องเลย ก็คือสาวลัดดามัดเข่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ มัดเข่าพ่อแม่พี่น้องเลย กะ มัดคนเดียวพ่อแม่พี่น้องเนาะหากะเริ่มมัดเนาะเพราะว่า ทางนี้จะไก่มันน่ะสิกินเพราะว่าเถียงนาของเขาเจ้าเนาะ เพิ่นค้างแล้วก็มันก็ค้างบ่เมิดหั้นนะพี่น้องเลย แล้วก็มันก็ลอยมากินข้าวเฮาเนาะจนสิเบิดพ่อแม่พี่น้องเลย อันแบบ เบ้ายังไงก็จนเหี่ยนเบิดนะพี่น้องเลยเนาะ กะไล่ๆบางเดียวก็สิเกือบเบิดอย่างหนึงพุ่นแหละพี่น้องเลย ตั้งแต่มันกินตั้งแต่ตอนมันห่างแดงซ้ำนี่เนาะ <coughs> ห่างแดงซ้ำตัวนี้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ มันก็เลย ให้กกเขาเฮาเหี่ยนเนาะทุกคนตอนนี้ก็หัวมันกับบดกบนันพี่น้องเลยเพราะว่าเขาเฮากะมันบ่ได้ ใส่ปุ๋ยได้เนาะก็เลยห่วงสันพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โดย กะ หากะ เกี่ยวเมื่อวานนี่พ่อแม่พี่น้องเนาะให้นี่แล้วก็ให้นั่นแล้วก็ให้นั่นเนาะ แล้วก็ถัดไปพ่อแม่พี่น้องเลยอันนี้จะเป็นข้าวเจ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจะเป็นข้าวเจ้า อันนี้ถัดลงไปจะ เป็นบอนทางเกี่ยวพ่อแม่พี่น้องเนาะทางพุ่นน่ะแสดงสุดไปเลยพ่อพี่น้องเนาะก็คือหลายผู้หลายคนน่ะสิเคยเห็นแล้วเนาะเพราะว่าเมื่อนั้นกับสารดาก็ได้เอาคลิปลงแล้วเนาะว่าเขามันแดงห้อนหันแล้วพ่อพี่น้องเลยอันนี้จะเป็นหน้ายายพ่อพี่น้องเนาะที่สารดาได้มาเกี่ยวก่อนก็คือ อันว่า เขาหมูนี่ไก่กินนะพ่อพี่น้องเนาะ โดยก็คือเกี่ยวตรงนี้เสร็จจะข้ามไปหน้าของสารดาอยู่ฝั่งนั่นพ่อแม่พี่น้องเนาะหรือว่าหน้าแม่นั่นเองพ่อแม่พี่น้องเลยก็ตอนนี้ก็ทั้งพ่อเพิ่นกะ กับทาเมเพิ่นกับไปแทกหน้าเพิ่นพี่น้องเนาะก็คือแทกหน้าของทาเมเพิ่นนี่แหละก็คือจะแยกใบตะดินออกมาจากพอตู้นะพี่น้องเลยจะแยกเป็นตะดินเป็นของตัวเองเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นรายชื่อของพอตู้อยู่แต่ว่าเพิ่นก็ และมอบหมายให้เฮาแล้วแต่ว่าเฮาก็บ่มีชื่อเสียงเรียงนามอยู่ในหันนะพี่น้องเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นหันเป็นนี่มาเพิ่นก็สมมุติว่า บ่เห็นพอตู้หรือว่าบ่เห็นไผสักคนนึงก็มันสิย่านน่ะยันมันแบบ เรื่องมันวุ่นวายนะพ่อพี่น้องก็เลยแยกออกมาให้มันแล้วนะพ่อพี่น้องเนาะ นี่ก็น้องฟ้าใสเพิ่นกับน้องกระหอมมาเบิ่งพี่น้องเลย มาที่เธอ สบายดี สบายดีน้องฟ้าใส สวัสดีข้าวหอมเร็ว
สบายดี
สวัสดีลูกล่ะสุญญาเร็ว สุญญา สุญญาอะไรไหม น้องใส่เพิ่นเอาน้อง
เป็นไงวะ
<laughs> เอาน้องเพื่อนพี่น้องกันเนาะก็คือสารดามามัดเขาแล้วก็ เอาน้องซอยยายเนาะมาจากโรงเรียน ไปพี่น้องเป็นจังไดมานี่ไปโรงเรียนเมื่อยบ่
บ่เมื่อย
บ่เมื่อยม่วนเป็นบ่
โดย
ม่วนกับหมู่คู่ที่หลายคนอยู่ในโรงเรียนเนาะ เออ พี่น้องเลย เป็นจังไดลูกมามัดเข่าซอยแม่บ่เออ มัดเข่าซอยแม่เอาบ่ลูก
ย่านลุงย่านลุง
ย่านไผ
ย่านลุง
อืมย่านดุงบ่ลูกบ่ย่านตัวดีนะเออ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  โอ้ย <laughs> โอ้ยพี่น้องไอ้มามัดเข่าเนาะ ผมมีอันมา ลืมเอาอันนั้นมาพี่น้องไอ้ลืมเอาไม่อันขากล้องมาเนาะ มามัดเข่าพี่น้องไอ้ผมมี อันผู้จับให้เนาะทางสะโพกก็ จะอยู่ปูนพี่น้องไอ้ จะหาวันใดเด้เป็นคนจับให้น้องพระใสเป็นคนเป็นมือกล้องกับน้องต้นข้าวบ่มานี่ ไปต้นข้าวต้นข้าวเอ้ย เป็นมือกล้องให้กันแน่
โอเค
โอเคปะ
โอเค
โอเคไปได้โอเคนะ
โอเคเฮ็ดอะไรเฮ็ดจี้
เห็นโอเค
โอเค
โอเคเออโอเค โอเคโชว์นิ้วเดียวโอเคเพิ่นโชว์จังสิอุ้ยโอเคเพิ่นบอกพี่น้องโอเคทุกคนเดี๋ยวสดาจะกลับกล้องก่อนเนาะเดี๋ยวจะให้น้องภาษาเพิ่น จับกล้องให้พี่น้องอีกสักเล็กสักหน่อยเนาะโอเคทุกคนจะมัดของต่อเนาะเบิ่งไก่กินพี่น้องเลย จนเหียนไว้ <laughs> นี่เลยพี่น้องเหตุผลที่ว่าต้องเกี่ยวตรงนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ก็คือไก่กินนั่นเองพี่น้องเลยอันนี้จะเฮ็ดเป็นกำเนาะ เพราะว่าทางแม่เพิ่นเกี่ยวมานั่น สรดาบ่ได้มาเกี่ยวน้ำเพิ่นสรดาเฮ็ดกระต๊อบไว้เข้าพี่น้องเลยแต่ยังบ่ทันบ่ทันยังบ่ทันได้สำเร็จจ้ะ เพราะว่าหลังคาบ่พอเนาะ นี่จ้ะ เราเป็นคนมัดข้าว ผู้ใดบ้างก็มามัดข้าวซอยนี่เด้อต้องการคนมามัดข้าวซอย เป็นผู้หญิงกับบ่เก่งทุกเรื่องพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามัดข้าวก็พอไล่อยู่เนาะ <laughs> นี่สำเร็จไปแล้ว เดี๋ยวแต่จะใส่พ่อแม่พี่น้องเลยบางทีก็ใส่ห้าบางทีก็ใส่หกเนาะ แต่กำน้อยก็ใส่ห้า กำเอ้ยกำใหญ่ก็ใส่หกกำน้อยก็ใส่ห้านะ แล้วแต่ตอกเนาะตอกพอดีก็มัดเท่านั้นพ่อแม่พี่น้องโอ้ เฮ้ยมื่นแท้นี่ มันคือแห้งอยู่มันคือมื่นวะ ว่าแล้วใส่ถุงมือเนาะ อ่ะ มือแห้งเลย ตกเพลง ดึงยากตกเพลง
จุ่มน้ำเลย
จุ่มแล้วแต่ว่ามันก็มันแห้งเลยเด้ จุ่มแต่หล่นแล้วเนาะ มันตกแห้งแล้ว ตกบ่ยาวบ่ตกมันสั่น อันนี้ทุกคน เป็นจังใด มัดเข่าใหญ่หรือน้อยพ่อพี่น้อง น้อยหรือใหญ่บอกมาเลยจัดในทุกที่อาจารย์ สิบเห็นแม่เนาะเขาตกมันค่ะ โบนักพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเขาไก่กินเนาะ มันก็เบา อาจจะเป็นกำก่อน แต่ที่มันคิดยากนะกำมันมัดง่าย แต่ว่ามันก็บ่ได้หลายละ โอ้ย อยู่เขาเฟืองอ่อน น้องอยากลงนะคะเนาะ ที่ที่ปล่อยไปลงทางนี้จะใช่ใช่ไปจะใช่หน้าที่ปล่อยไปเฟืองทาง ไปเฟืองทางขามัน อืม เป็นไร เย้ เย้ เฮ้ยเดือมตาอุ้ยเดือมตา หอมเอ้ยหอมมามัดเข่าซอยแม่บ่ลูกบ่ หอมขี้ดื้อมัดเข่าบ่ลูกบ่ มันขี้ดื้อนี่นะ อืม ขี้ดื้อบ่ เอาบ่โต
วางน้ำเด้อวางน้ำเด้อ
น้องเหยียบน้ำเด้อ เกือบกูไม่ได้ใส่มาทำหรอ รถเด็กเมื่อไม่พรเข่าเนี่ย เด็กเมื่อไปโตเว้ย มันจะเป็นที่มัดไหนไหม อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อเหยียบน้ำเออ น่านั่นแหละจะต้องผีมันยางเลยไม่ใช่ มาที่นี่ก็ได้เลย อันนี้มันมีอย่างที่ไปเนาะมันเป็นยาง
ตึมไป ป้าเอื้อนไหมเอ้าบ่อยากอ๋อเจ็บตีบ่อยากย่างแล้วบ่เอ้า
มันเจ็บตีนมันไป่ย่างนะพัน
นี นี่ จะเอ
ไก่ยองกับมุนบัด โอ้ เบิ่งไก่ยองพี่น้องเลย จะไปคนละที่คนละเจ มุนบัดเลย ลูกปลาไก่เนาะ จนบ่ซ้ำกัน อย่าลงมาลูกเด้อ นั่งหันแล้ว คุณเนี่ย คุบรุมรุมรุมลงมา เพราะว่าไก่เคีย ไก่เคียมันบ่ทอกัน ต้องเอาธุรกรรมแบบนี้นะพ่อพี่น้องเลย เพราะอย่างมันมันยุ่ง นี่ ยุ่งค่ะอีหลี จะคนมัดพ่อพี่น้องเลยสิ คือเขาเกี่ยวเนาะ เบิ่งคุบรุมรุมเนาะ ไก่เคียไก่สะหมุนมาแล้ว ผดโพ หืม มาจังไหนคุณหนูน้อย จังนาทีเลยใส่
หก
พอแล้วมั้ง อ่า <laughs> ทางทางตุลาเพิ่นเอิ้นนะผมเอิ้น เอาน้องเพิ่นใส่เมื่อเลย เอ้ยมือกล้องสิเมื่อปะแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มือกล้องต่อไปจะเป็นต้นข่าวบ่เนาะไปจับกล้องให้ในต้น เออ
น้ำอีกแล้วน้ำอีกแล้วน้ำอีกแล้ว
อยากไปน้ำ
เจ็บปะ
อยากไปน้ำเวียดนามบ่
อ่ะอีดาอีอ่ะอีดาอีดาทายจับอยู่นี่เด้อ เฮ้ยเฮ้ย
มา กดบ๊ายบายเพิ่นนะเพิ่นนะบ๊ายบายเพิ่น บ๊ายบายหันมาทางนี้บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บนะ จุ๊บไปแล้วจุ๊บนะ ไปเมื่อเมื่อเมื่อ เมื่อเมื่อเฮ้ โอเคทุกคนน้องภาษาเพิ่นกะซิมขอโตเมื่อหน้าเลยเนาะ เอาน้องข้าวหอมเพิ่นเมื่อให้แม่ตู้เลย โอ้ยมากับพ่อมานะ นี่แหละจังพ่อจังยุ่งยองวัดเข่าข่อยเพียงพี่น้องเลย มากับพ่อมา โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือจะประมาณนี้เนาะมื้อนี้ก็สารลาก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โดยก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดาในเด้อพ่อแม่พี่น้องเลย เนาะ โดย กะสาวดากับวันนี้ก็ได้มามัดเข่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โดย อ่าพี่น้องเลยก็ เพื่อไม่ซักษาเสียเวลาเนาะทางสาวดาจะขอโตมัดเข่าก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยกับบ่มีลายแล้ววันนี้กับพี่น้องได้สามให้นี่ก็จักสิได้หรือบ่พี่น้องเนาะตอนนี้กำลังจะค่ำแล้วเนาะโดย อ้ายพี่น้องเอ้ย มัดเข่ากับมัดเข่าคนเดียวบ่แล้วเนาะใครนี่ก็ยัง จักสิได้หรือบ่ให้นี่กับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ผู้ เนาะโอเคทุกคนเบิ่งมากับผู้ แต่แม่นกินข้าวเสียข้าวอีซื้อสวยสุกอะไรเนาะ โอ้ยพี่น้องเลย ฮะพี่น้องเลยซ้ำนี่แหละเนาะโดยกับสำหรับคลิปนี้ทางสารดาจะขอตัวลาไปแล้วเนาะโดยกับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเด้อพี่น้องเบิร์สกุสคน